ตอนนี้มาที่หาดไก่แบ้ไก่แบ้บีช ตอนนี้ตอนเที่ยง แดดร้อน เมื่อวานนี้พายุเข้าฝนตกนิดหน่อย วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มาอยู่ที่หาดไก่แบ้
น้ำใสมากเลยค่ะ
นะฮะก็แสงมันลงไงพระอาทิตย์มัน
หาดนี้ลักษณะก็คือเป็นอ่าวแคบๆเนอะ
อ่า
อ่าวไม่กว้างแต่ว่านักท่องเที่ยวถือว่าเยอะนะ
ไม่กว้างเท่าไหร่
มาเดินเล่นอาบแดดแช่น้ำในทะเล
ชาวต่างชาติซะส่วนมาก ทะเลก็โอเคสวยนะ น้ำใสเลยอ่ะ
น้ำใสมากเลยใช่ แล้วไม่มีกลิ่นเหม็นตุ่ๆด้วย
นะฮะ เดี๋ยวลงไปเดินทะเลนิดนึง
เดี๋ยวพี่ทัศน์จะไปจุ่มให้ดู ไหนบรรยายความรู้สึกสิ ฟ้าสวยมาก น้ำเย็นไหม
น้ำอุ่น
น้ำอุ่น
อุ่นใช้ได้
ฟ้าสวย หวังว่าเย็นนี้จะไม่มีฝนตกจะได้เห็น sunset งามๆ
น้ำทะเลใส น้ำทะเลใสมาก
ที่หาดไก่แบ้นะ เอ๋ชอบเพราะว่ามันมี activity มีคนลงเล่นน้ำ กระโดดน้ำ ตักทราย นอนอาบแดด นอนอ่านหนังสือ และเอ๋คิดว่าที่นอนที่นี่น่าจะไม่ราคาโหดร้ายนะ ราคาแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ย ทำให้อยู่กันได้นานๆ แล้วฟ้าสวยมาก ฟ้าสวยจริงๆ เนื่องจากว่าใส่รองเท้าผ้าใบนะ ก็เลยไม่ได้ลงทะเล แต่ไม่เป็นไร พี่ทัศน์บอกว่าน้ำทะเลอุ่น
เดี๋ยวไปที่พักที่ใหม่กัน เดี๋ยวจะลงทะเล
เออ ทะเลมันใสมากเลยอ่ะ
ใช่ เพราะที่พักที่ใหม่ก็
ติดทะเล
ไปไม่ไกล
ใช่ แล้วก็ทรายเนี่ยนะ แน่นมาก เวลาเดินเนี่ย ไม่รู้สึกเลยว่ามันจม ที่พักมีเป็นบังกะโลนะ คิดว่าราคาน่าจะไม่โหดร้าย
ใช่
อาจจะระดับเป็นหลักพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ทะเลแสนงาม ท้องฟ้าครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล
ต้นไม้ต้นนี้ชุ่มชื้นมาก
มีไม้ใหญ่ให้ร่มเงานะ ไม่งั้นนะ เที่ยวเมืองไทยต้องถือร่มค่ะ วันหนึ่งสามารถอาบน้ำได้ห้าครั้ง หกครั้ง เจ็ดครั้งได้เลยค่ะ เอ๊ะถ่ายให้ดูนะว่าทรายของไก่แบ้เป็นยังไง ก็นุ่มๆดี นี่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 
เอ๋ดูดิ
ให้ดูอะไร
หนึ่ง สอง สามจุด
ของใหม่เหรอ
สี่จุด ไม่รู้อ่ะ
แต่ไม่คันนี่ใช่ปะ
อืม เมื่อเช้าไปลุยป่ามาหน่อยนึง ไม่รู้ว่ามัน
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนไหน
ไปยัง
你有病吧？
เดินวนรอบๆเดินเดินวนรอบๆเดินวน
别弄我，我已经说了三遍了。
เดี๋ยวก่อน
รอบๆ
没遍我让你停你不停，你这手怎么那么欠呢？
เร็วเปลี่ยนมุมเดินวนรอบๆ
我现在不是在给你找东西啊。
โอเค
你一点都不听，听着声就知道你什么用。
เดี๋ยว
อ่ะ ถ้าเยอะถ้าเยอะ ถ้าเยอะ
อืม
ดี
มานอนเกาะช้างคืนนี้คืนที่สาม นอนที่โคโค่บีชรีสอร์ท เมื่อคืนนอนสันธิยาวันก่อนนอนบาลาลี อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยหาดใกล้ๆกันไม่ไกลกันมากนะ นี่ฝนเพิ่งจะหยุดตก ฝนตกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
อากาศเลยเย็นขึ้นเนาะ
อากาศเลยเย็นสบาย
สบาย เออจะถามว่าโคโค่บีช รีสอร์ทเป็นสไตล์ไหนคะ
สไตล์บาหลี เป็นปูนปั้นสไตล์บาหลี แต่ก็สวยดี
สีเขาสดดีเนาะ
เออสีสด
สีเหลืองแล้วก็สีอิฐ
แต่ฝนตกทะเลเลยไม่สวย
สลับกัน เดี๋ยวเราไปไหนกัน
เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารหน่อยเดินชายหาดสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูร้านอาหารกินข้าวเย็นนี้
เพราะว่าเรามีคูปองอะไรมั่ง
เขาให้บัตรเครดิตมาสามร้อยบาท
อ๋อสามร้อยบาทนี่มันลดเต็มเต็ม
เอ่อสามร้อยบาทเขาให้กินฟรีเลย
แล้วก็ห้าร้อยบาท
ของรัฐบาล
อืม ซึ่งกินได้พันหนึ่ง
อืมเดี๋ยวไปดูร้านอาหารก่อน
โอเค เราดูคาเฟ่กันก่อนนะ ยังไม่ได้เข้าสักทีมานี่รอบที่สองละ หาดที่นี่แคบมากเลยอ่ะ หาดโค้งๆแคบๆเล็กๆอ่ะ
อือฮึ
ไม่รู้เหมือนกันว่าหาดชื่ออะไร แต่เมื่อตอนกลางวันไปเที่ยวที่หาดไก่แบ้มานะ
ก็ไม่ ก็ไม่แล้วเราก็นู่นไปถึงนู่นเลยเนี่ย อันนี้ปลายปลายทางแล้ว
เออไปถึงนู่นไม่รู้วันไหนจะได้เดิน
เออ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดิน
พรุ่งนี้เช้าเดิน อันนี้คือบ้านพักที่อยู่ริมหาด แล้วก็นี่มีป้าย
อืม
โคโค่คอฟฟี่
โคโค่คอฟฟี่
เดี๋ยวถ้ามืดกันไปก็จะไม่ได้แล้วนะ
อ่าฮะ
จริงๆโคโค่วันก่อนก็มาแล้วทีหนึ่งนะ ตั้งใจจะกิน
อืม
แล้วก็พี่ทัศน์บอกว่าเดี๋ยวรอนอนที่นี่แล้วค่อยกิน
อืม
ไม่รู้จะเอาเวลาไหนมากิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินข้าวฟรีอีกโว้ ฝนตกนะทำให้แบบต้องนั่งงานเยอะ
ไม่ไม่มีห้องแอร์
เขาปิดกี่โมงก็ไม่รู้ สตรอเบอรี่ watermelon orange โคโค่เขาเนี่ยบ้านจริงๆบ้านเขาเยอะมากเลยนะ
อืม อืม
เดินมาถึงตรงโซนร้านอาหารแล้ว
อ่าฮะ
นะคะเราเดินมาดูเบอร์ห้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปจองที่นั่งทานข้าวเย็น แล้วก็สั่งอาหารเอาไว้
อืม
เดี๋ยวก็ไปเดินเล่นก่อนสัก สี่สิบห้าสิบ นาที เมื่อกี้ได้ทำการสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็เราก็จะเดินเล่นรอบๆอ่าวนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เดินกลับ สิบห้า นาทีไม่ต้องเร่งมาก
อืม
เย็นนี้ทานข้าวที่นี่นะคะ Don't worry drink coffee แต่ว่าเขาก็ทำร้านอาหารด้วย มันเป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ที่อยู่ในโรงแรม
เดี๋ยวมากินข้าวเย็นกัน วันนี้มีสั่งผัดเปรี้ยวหวานกับ ต้มยำกุ้ง
ไม่ได้สั่งเยอะแค่นี้พอละ ทุกวันทุกวันกินเยอะมากเลย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลย คนกินเต็มเลยว่ะ ถ้าไม่ได้จองเอาไว้นี่แย่เลย
รอนานเลยอ่ะ
เออ นี่ขนาดจองเอาไว้นะ
รอ
ยังต้องรอสักครู่หนึ่งเลย
อืม
แปลว่า อืม คนมาเยอะทำไม่ทัน แต่ก็ยังนั่งไม่เต็มร้อยนะ ถ้านั่งเต็มร้อยจะแย่กว่านี้เลย
เยอะเยอะโต๊ะใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะ
เออ ไม่เป็นไร รอได้ เดี๋ยวจะนั่งเล่นมือถือ คือยังไม่หิวเลยว่ะ แต่ต้องกินแล้วอ่ะ วันๆแม่งก็ไม่ทำอะไรเลย นอกจากกินกับออกกำลังกาย แล้วก็เหงื่อออก แล้วก็อาบน้ำ ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไร เยอะ คนออเดอร์เยอะ ค่ะ ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ต้มยำกุ้งน้ำข้นไม่ได้กินมานานแล้วเหมือนกัน ไม่ได้กินมาหลายหลายหลายเดือน แล้วก็ต่อด้วยพี่ทัศน์สั่งเปรี้ยวหวานให้จะได้มีผักกิน อันนี้คือ mission นะคะ ก่อนทานข้าวก็มีถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆ เมื่อกี้เนี่ยเออัดเป็น time lapse ใช่ป่ะ เอกินข้าวกับพี่ทัศน์ล่ะ แล้วเอก็ใช้ประมาณสัก ไม่กี่วินาทีอ่ะ แล้วเอก็จะทำเป็นวิดีโอธรรมดา แต่พูดว่าเนี่ยนะเอกินข้าวคนเดียว ปล่อยแฟนไปถ่ายรูป ปรากฏว่าพี่ทัศน์กลับมา เลยไม่ได้พูดแบบนั้นเลย รู้ไหมว่าทำไมพี่ทัศน์กลับมา เขายังเตรียมงานไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวพี่ทัศน์เขาจะกินประมาณ สามถึงห้า คำ เดี๋ยวพี่ทัศน์ก็จะต้องวิ่งไปดูไฟแล้ว <laughs> อืมเขาโชว์ไม่ถึงสิบห้านาทีเนาะ
ใช่
เธอไปก่อน แต่กลางๆเหมือนจะเยอะๆหน่อยต้นๆมันจะน้อยๆเอ้าอด อยู่ที่จุดชมวิวไก่แบ้นะคะ แต่หาดไก่แบ้ก็ไปเที่ยวมาแล้วนะเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเราไปดูมุมด้านด้านซ้าย ฮัลโหล ไหนว่าเราจะไปไปรษณีย์ที่ยะลาไง ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ย
ตอนนี้มาไปรษณีย์ที่เกาะช้างก่อน ตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวที่เกาะช้าง มองไปก็เห็นทะเลเกาะช้าง จุดนี้เคยมาหลายครั้งแล้วนะ
สวยดี
ไป จุดอ๋อ ตรงนี้มันจุดชมวิวไก่แบ้
แล้วเห็นอะไรมั่ง
มันจะมีเกาะมันใน เกาะมันนอก เกาะปรี เกาะยวก
อ่ามาดูรูปมาดู
นี่อันแรกที่เกาะมันใน
อ๋อเกาะข้างหลังเกาะเออ
เกาะมันใน เกาะมันนอก เกาะปรี เกาะยวก
ป่าไปชี้สิ
นอนโรงแรมข้างล่างเนี่ยครั้งหนึ่ง แล้วพายคายักไปเนี่ยเกาะมันในเนี่ย
ครั้งที่แล้วเราได้พายป่ะ
พาย
แต่ไม่ถึงเกาะใช่ป่ะ
แต่ไม่ถึงเกาะไม่ได้ไปที่เกาะ
เออ เดี๋ยวให้ดูเกาะ มันนะนะ บางทีมันก็ใช้คำว่า Sylvie บางทีมันก็ใช้คำว่าซิลแวน แล้วตอนนี้มันใช้คำว่าซีเวีย มันเป็นเจ้าของเดียวกันหมดเลย เข้าทางข้างบนเขา เราอยู่บนเขา แล้วเวลาจะไปที่พักอ่ะ ก็นั่งลิฟต์ นั่งรถรางลงไปก็ได้ รถรางน่าจะอยู่ที่กลางเขาเอาใหม่นะ เราอยู่บนเขา มันจะมีรถกอล์ฟพาไปหรือรถเก๋งขับก็ได้ แล้วก็กลางเขาจนถึงข้างล่างอ่ะ
อืม
มีลิฟต์เป็นลิฟต์แนวตั้งใสๆ ส่วนไกลๆตรงนั้นอ่ะ พายคายักได้อ๋อมันใน
เกาะมันในมี หาด เขาพายคายักไปขึ้นหาดอ่ะมีเห็นหาดอยู่ เห็นคายักจอดอยู่
เออ เดี๋ยว
ส่วนถัดไปเป็นมันนอก
เล็กๆนั่นเหรอคะ
มันนอกเนี่ย
อ่า
มันในมันนอก
อ่า
ส่วนอันนั้นก็เป็น
เป็นไรคะ
เกาะปรี
เกาะปรี
แล้วส่วนนู้นเกาะหยวก
อ๋อ แล้วน้ำอ่ะ ในภาพน้ำสวยนะ มีสีเขียวด้วย อืม ตรงนี้นะคะ คาเฟ่ก็ไม่ต้องกิน น้ำก็ไม่ต้องกิน แต่ว่ามีวิวหลักล้าน แต่เดี๋ยวเราจะไปกินคาเฟ่กันนะคะ ไอ้ดูละบิงซูสีฟ้า เอให้ดูแผนผังชัดๆนะ เกาะมันในเนี่ยเป็นเกาะที่จะมีหาดตลอดเวลาเลย คุณก็พายเรือมาได้ บางครั้งเวลาน้ำลดนะ ก็จะพายเรือใกล้ขึ้น ก็มันนอกจะเป็นอันเล็กๆ มันในกับมันนอกเนี่ยทำไมเขาชอบใช้ชื่อซ้ำๆเนอะมีเกาะแบบนี้ชื่อซ้ำเต็มไปหมด เกาะปรีแล้วก็เกาะหยวกเกาะเล็กๆเขาเขียนไว้ช่วงน้ำทะเลลงสามารถเดินข้ามไปยังเกาะมันในได้แหมแปลว่าเราฉันแปลว่าฉันจำข้อมูลถูกต้อง
ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนนู้นข้างบนมีอีกชั้นหนึ่ง เดินแม่งทุกชั้น วิวเดิมๆแต่ดูแต่อยากรู้อยากเดินอยากเห็น
ต้องไปใช่ไหม
ต้องไป
โอเคนะรถจอดอยู่ข้างล่างเดินขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องเดินลงด้วย <laughs> ส่งพี่ชัดเขาขึ้นไปก่อน เดินทุกชั้น เดินขึ้นไปแล้วโบกมือหน่อย อ่ะโบกมือหน่อยสู้ๆโอเค เป็นการเดินออกกำลังกายนะคะจงพึงจำเอาไว้ว่ายังเดินได้ยังเที่ยวได้ก็ใช้ร่างกายซะ เดี๋ยวพออายุเจ็ดสิบแปดสิบไปไหนไม่ได้แล้วแล้วก็มาเปิดดูวิดีโอของตัวเองว่า จริงๆแล้วฉันก็ได้เดิน ไปหลายๆที่แล้วได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้ว แต่พูดจริงๆนะ ห้าปีสิบปีผ่านไปอะไรก็เปลี่ยนไปนะ ขนาดที่นี่ที่เราเคยมาพักอ่ะ หรือว่าจุดชมวิวตรงนี้ที่เราเคยเดินอ่ะ มันก็เปลี่ยนไปนะโอเคเดินมาถึงข้างบนสุดแล้ว ฉันว่าถ้าเกิดว่าพี่จะขึ้นอีกทีนึงนะ ก็เหลือให้ปีนต้นไม้แล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวเอจะซูมไปดูนะคะ ตอนนี้แดดมันกำลังดีมันไม่ร้อนจัดเขาพายคายักกันฉันจำได้ว่า เรามาที่เนี่ยเออเคยพายแล้วทำไมเราพายไปไม่ถึงก็ไม่รู้
เราเคยพาย
มันเย็นเหรอหรือว่ายังไงตอนนั้น
จำไม่ได้เหมือนกัน
อืม หรือไม่ก็ร้อนจัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ช่วงเย็นก็เป็นช่วงร้อนจัด
แต่ตอนนี้เอาพายกันเยอะเลย
เออ ดูแล้วสงบจัง
มาคาเฟ่ที่ชื่อ Slyvie Cafe เกาะช้าง คาเฟ่ร้านนี้สวย มองไปเนี่ยจะเห็นเกาะสี่เกาะเลย วิวสวยมากบรรยากาศของร้านก็สวย
ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นมีอยู่ แต่ใครจะรู้ จะรู้ว่ามีอะไรในใจฉัน ก็คงจะมีอะไรไว้ให้กัน ก็คงจะมีตะวันที่สดใส ก็คงมีเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นรู้อยู่ และเธอก็รู้ ก็รู้ว่ามีแต่เธอในใจฉัน จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน เก็บเอาคืนและวันที่ดีไว้ เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่
มัทฉะลาเต้มาแล้วนะคะ ดูแก้วซะก่อนนะคะ นี่ เห็นไหม มันคือแก้วช้าง แก้วช้าง นั่งเรือออกจากเกาะช้างแล้ว วันนี้วันจันทร์ตอนบ่ายๆ บ่ายสอง ฝนกำลังตกทีเดียว นี่เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ จริงๆเขาตกอยู่แหละ แต่เราวิ่งเข้าไปหาฝน ฝนตกอ่ะ
บ๊ายบายเกาะช้าง กลับพร้อมฝนเลย ขึ้นฝั่งมีฝนตกหนัก
อืม อืม แต่ดูก็คลื่นลมก็น่าจะเรียบนะ เสียวไส้เล็กน้อย เรามาสรุปทริปเกาะช้าง
นอนเกาะช้าง สี่วันสามคืน นอนจันทร์อีกคืนหนึ่ง โดยรวมแล้ว ยอดเยี่ยมเพราะว่า ค่าห้องพักถูก แล้วก็ได้คูปองอาหาร บางโรงแรมก็ให้ cashback บางโรงแรมไม่ให้ แต่ว่า โดยรวมแล้วใช้ได้จ่ายไม่แพง
แล้วก็ถึงจะมีฝนแต่ก็ไม่ได้มีฝนตลอดเวลา เราเจอฝนแค่เล็กๆน้อยๆ ส่วนมากร้อนมาก
ไม่ร้อนแล้วขนาดนี้ ถ้ามาช่วง high season ไม่มีฝนเลยไม่มีเมฆฝนเนี่ย ร้อนกว่านี้เยอะ
ไม่มาหรอก high season ขี้เกียจมาแบบเข้าแถวเกาะช้างสองชั่วโมงลงเรือขึ้นเรืออะไรเงี้ย no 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 way เดี๋ยวทริปต่อไปจะไปไหนจะพาไปเที่ยวนะจ๊ะ บ๊ายบาย